มาค่ะ lifestyle by somsa จะมาแชร์ไอเดียวิธีทำโบนะคะ เนี่ย ช่างซ่าเอาความกว้าง 8 นิ้ว แล้วก็ ความกว้าง 8 นิ้ว แล้วก็ ความกว้างนี้ 4 นิ้วนะคะ โดยจะเย็บ แบบนี้นะคะ จะเย็บรอบแล้วนะคะ พอเย็บรอบเสร็จแล้วเราแบ่งครึ่งค่ะ ว่าครึ่งอยู่ตรงไหน เนี่ยค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ เนี่ย แล้วทีนี้มาเจาะรูตรงกลาง เห็นไหมคะ เจาะรูตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ เจาะรูตรงกลางนะคะ เนี่ย เจาะเป็นรู เสร็จแล้วเราก็ กลับออกมานะคะ เอาความยาว 8 นิ้วนะคะ ถ้ายาวไป โบยาวไปมันไม่สวยค่ะ โบยาวไปไม่สวยนะคะ กลับออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ ก็จะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลาง แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วไอ้ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ เรากลับออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปึ๊บ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ กลับออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้กลับไส้ออกมานะคะ พอกลับไส้ออกมาแล้วเราก็มาดูว่า อันไหนตรงกลางของเรานะคะ ตรงนี้ตรงกลางใช่ไหมคะ ตรงกลางเราก็โน้ตไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ มาทำอย่างนี้ มาทำเนี่ย เห็นไหมคะ ย้อนให้เท่ากันนะคะ ระหว่างบึ๊บ บึ๊บ แล้วก็วางลงค่ะ เนี่ย วางลงนะคะ ดูใหม่นะคะ ตรงกลางนะคะ จับอย่างนี้ จับตรงนี้ให้เป็นร่อนกลางค่ะ แล้วก็วางลงเป็นขยุ่มแบบนี้ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ มันจะเป็นช่อแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ย ค่ะ จับ เหมือนจับตรงนี้ แล้วก็ขยุ่มลงค่ะ บึ๊บ นี่ ให้รู้นะคะว่าอยู่ตรงกลางตรงไหนนะคะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแซกติดไว้ก่อนนะคะ ตรงกลาง เนี่ยค่ะ อันนี้คือให้ติดกันก่อนนะคะ อันนี้คือช่องนี้ให้ติดกันไว้นะคะ ให้ได้เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ให้เท่ากันนะคะ ทีนี้เราเอาวงเนี้ยค่ะ เห็นไหม วงเนี้ยที่เราได้อะ จะเอาอันไหนข้างบนข้างล่างคะ เอาไหนข้างบนข้างล่าง เอานี้อยู่ข้างบน เราก็ทำอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย บึ๊บ ห่อเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ห่ออยู่ระหว่างกลางนะคะ โอ้ย เดี๋ยว เนี่ยค่ะ ระหว่างกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ระหว่างกลางนะคะ อยู่กึ่งกลาง เนี่ยค่ะ กึ่งกลางนะคะ ให้กึ่งกลางนะคะ โบของลูกค้าต้องกึ่งกลาง แล้วเราก็มาใส่ผ้าให้ลูกค้านะคะ ระดับไหนเอ่ย ระดับไหนที่ลูกค้าต้องการ 2 นิ้วลงมาใช่ไหม เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ วางกึ่งกลางเลยนะคะ อยู่ระดับที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วเราก็ เนี่ยค่ะ แซกเลยให้แน่นเลยนะคะ เวลาลูกค้าไปปั่นไปอะไรจะไม่หลุดค่ะ ใช้ได้สีเดียวกันนะคะ ที่จะเย็บอ่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือโบสำหรับติดผ้าให้ลูกค้านะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แล้วก็ทำตัวม้วนอยู่ตรงนี้นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ใช้สอยข้างล่างเอา มี2ช้อยนะคะ ใช้สอยข้างล่างเอา แต่ลูกค้าบอกให้เอาแน่นไว้เลย อันนี้คือสอยแล้วมีหลุดนะคะ หมายถึงเราทำวงแล้วก็สอยติดข้างล่าง ที่เวลาเดินแล้วแกว่งปิ๊บแป๊บปิ๊บป้านนะคะ แต่ลูกค้าบอกว่า อยากได้แน่นๆ แล้วก็ติดผ้าเวลาเราไปปั่นไปอะไรมันจะได้ไม่หลุดนะคะ อันนี้คือสไตล์นี้นะคะ แต่วิธีทำโบ แต่วิธี ที่หลบ ตะเข็บก็คือสอยเอาก็ได้ค่ะ ทำติดวงตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปสอยอีกทีนึงค่ะ แต่ลูกค้า แต่เคสนี้ก็คือการติดแบบนี้คือให้ทนนะคะ คือแซกติดเลยลูกค้าบอก แต่ถ้าไปเนาเอาเห็นไหมคะ ที่มีโบแล้วก็มาสอยติดเอาอ่ะ ถ้าอย่างนั้นสอยติดเวลาไปปั่นอ่ะ มันจะร่วงง่ายหลุดง่าย ลูกค้าใช้วิธี เย็บติดให้เลยค่ะ อันนี้คือ DIY ตามใจลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ แต่วิธีทำโบอย่างนี้นะคะ แบ่งครึ่งกัน เสร็จแล้วก็ผ้ามาห่อตรงนี้นะคะ จะสอยจะเย็บติดก็อีกเรื่องนึงค่ะ อันนี้คือ DIY ของช่างซ่านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวัน ไลฟ์สไตล์มาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ จากผ้า DIY ของลูกค้าค่ะ ง่ายๆ easy easy นะคะ